สวัสดีครับ นี้นะครับ เราจะพา ทุกคน ไป แอบดูครัวคุณพานะครับ
อ้าวแทนมาพอดีเลยแทนหยิบไอ้นี่ให้แม่หน่อยสิลูก ข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อน
หยิบให้แม่ทีเร็วแม่จะ
พิมพ์
ใช้พิมพ์อีกแล้ว นั่นแหละข้าวโพดถุงนั่นแหละลูกใช่
ดีมาก
แม่เอาหมดนี้เลยเหรอ
ใช่ลูกมาแม่จะผัดข้าวโพด
เอาแกะให้
อ่า
อย่างนี้ค่ะแม่
เออใช่เอาเยื่อมันออก
เดี๋ยว
อืมนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วลูกอืมใช่เลย
ข้าวโพด
อืม
เฮ้ย
อ้าวแล้วเข็มขัดอีกล่ะเข็มขัดไปไหน
หาไม่เจอแม่ไปก่อนนะครับ
อืมอืมอืมโชคดีลูก
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนล่ะครับ อ้าวพิมพ์ตอบมา
พิมพ์ตอบโอ้ยมาขนาดนี้แล้วยังไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าไงแล้วไปทะเล
ใช่
เราไปเที่ยวทะเลกัน
เราจะไปเกาะเกาะหนึ่งนะครับ นี่ให้ดูวิว
แม่เมาเรือ
พิมพ์หายเมาเรือแล้วเหรอ
เออ โอ้ยน้ำ
<laughs> น้ำใสไง
เออรู้
กัน ชักร้อนแล้วสิ อืม
เมื่อกี้แพนไปนั่งเรือมาด้วยนู่นเรือสีขาวตรงนู้น
เนาะ
โม้
ใช่
โม้อ่ะ
ไปมาแล้ว
ขึ้นกัน เราไปขึ้นเรือกันดีกว่าไหม
เขาไม่ให้แล้วแม่
อ้าวทำไมอ่ะ
มันหมดเวลาแล้วอ่ะ
นี่ขึ้นได้จริงดิ
<laughs>
ไอ้โคตรนุ่มอ่ะดูดิย่ำแล้วแบบลงอ่ะ
ดูดิ ชิบ อ่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 19 กันยาค่ะ อากาศ แจ่มใสมาก นี่ก็เป็นเวลา 3 เดือนแล้วที่ แม่ยังไม่ตื่นนะครับ
กี่โมงแล้วนะ
6:30แล้ว
อีก15 นาที ตื่นแล้วก็ไปดูแม่ด้วยหน่อย
พิมพ์วันนี้ทำอะไรให้แม่กินอ่ะ
ดูดิ เป็นไรอ่ะปกติก็เห็นแม่กินแต่ไข่กับ นม แล้วก็กล้วยอ่ะ
เหมือนโรตีเลยอ่ะ น่าเบื่อ
อืมนั่นดี เนี่ยมีฟักทอง เอาป่ะฟักทองไหม
ฟักทองอย่างเดียวเนี่ยนะ
มีเนื้อไก่
อ
เอาเนื้อไก่นะ
ืม
เอาไข่ได้ไหม
อืมฟักทองไก่
ฟักทองผัดไข่
อ่า
ผัดไก่
ไก่หรือไข่
ทั้งไก่ทั้งไข่
อืม
ไปตั้งกระทะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวพี่จะไปหั่นฟักทอง
อืม
คือมาช่วยกันก่อนไหม
เอานึกว่าไหว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อืม เดี๋ยวให้ยกก่อนก่อน ยกกล้องแม่
นะ
ยกกล้องแม่เลย
หนึ่งสอง
เออแล้วเป็นไงมั่ง ไปอยู่โน่นอ่ะ นะ
อืม ก็ มีแต่คนแปลกๆอ่ะยังงงอยู่
เออก็งี้แหละ มาจากหลายที่ก็ต้องปรับตัวกันไปอ่ะ
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดีนะ ก็เหมือนกันเหรอมั้ง
อืม
อืม เออเดี๋ยวกินเสร็จ เอายาไปให้แม่ด้วยนะเดี๋ยวไปข้างนอกแป๊บ
อืมโอเค
อืม
เดี๋ยววันนี้แพนจะเพิ่มยาให้แม่นะ เห็นแม่กินยาตัวนี้มาตั้ง3 เดือนแล้วแต่ยังไม่ดีขึ้นเลย ถ้ามันเพิ่มยาให้มากขึ้น บางทีแม่อาจจะรู้สึกตัวขึ้นมาก็ได้ พิมพ์
อืม
พิมพ์ว่าแม่จะตื่นไหมอ่ะ
ก็ต้องตื่นดิ ก็ที่หมอบอกไงว่า ปีนึงก็ยังมีตื่นมาแล้วเลย
โหย ตั้งปีหนึ่งไม่รู้ตอนนั้นเราจะเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ไม่รู้อ่ะก็ทำตอนนี้ไปก่อนไง เนี่ย เริ่มเลยตอนเนี้ย
อืม
วันนี้เราก็มีโอวัลตินร้อนๆแล้วนะคะ เฮ้ยแพนวันนี้ทำอะไรให้แม่กินดีวะ
ผลไม้รวมปะ เนี่ยเขาบอกว่าให้ใส่พวก ส้ม มะม่วงแอปเปิ้ล ประมาณเนี้ย
ก็โอเคนะเว้ย
อืม
เออในตู้เย็นมีแอปเปิ้ลป่ะวะ
มีเมื่อวานเพิ่งซื้อเข้ามา
อืม
เฮ้ย พิมพ์เนี่ย เรา เจอนี้ว่า
หืม
เลซิตินส่งเสริมการทำงานของสมองและระบบประสาท ให้แม่ลองกินดูปะ
เฮ้ยยาอะไรก็ไม่รู้ป่ะวะ
ก็ที่กินอยู่ทุกวันนี้ก็ไม่เห็นจะหายเลย ลองไปก็เผื่อจะได้อะไรขึ้นมาบ้าง
มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปไงก็ต้องรอดูไปก่อน
อืมนั่นแหละ วันนี้แพนไปซื้อยาใหม่มาให้แม่ที่ในเว็บมันบอกว่าดีต่อสมองแล้วก็ระบบประสาทมาด้วย
แพนยกข้าวหลังบ้าน
พิมพ์วันนี้มีอะไรกินอ่ะ
ไก่กระเทียมกับ ผัดผัก
อีกแล้วเหรอเมื่อวานก็กินอย่างนี้อ่ะ
เออ
ข้าวเสียยังเนี่ย
ยัง นี่ข้าวกล้อง
ดมดูดิกลิ่นมันแปลก
ข้าวกล้องของแบบนี้ไง เออให้ยาแม่ยัง
ๆให้แหละ
ให้ครบยัง
ครบดีแล้วก็ให้ยาที่ไปซื้อมาจากเน็ตด้วย
อืม แต่ให้ยามั่วซั่วดิแม่ก็เป็นไรไปหรอก
เออน่า
วันนี้ล้างจานด้วยอย่าลืม
วันนี้ไม่ใช่เวรแพน
ก็ล้างงานเพราะพี่เจ้าของข้าวแล้วไง
อืมไม่เห็นเกี่ยวเลย
สิงโต อีสิงโตไป ไป
อืม
สิงโต ไป
อืมพิมพ์
อืม
นิ้วแม่ขยับอ่ะมานี่เร็ว
แม่ แม่ แม่
แม่ครับ
แม่ยินพิมพ์เปล่าแม่ แม่ แม่
แม่
วันนี้พิมพ์กับแพนจะมาฉีดยาให้แม่เพิ่ม แม่จะได้หายไวขึ้นค่ะ เฮ้ย แพน แม่ แม่ แม่
แม่
แม่
แม่ครับ
แม่ยินไหมคะแม่แม่ แม่
เฮ้ย แม่ แม่
แพนพรุ่งนี้กินอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอา ผักโขมผัดน้ำมันหอยไหม เบาๆ เอองั้นพรุ่งนี้ตักบาตรกันไหมอ่ะ
อืมก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
โอเคนะพรุ่งนี้ตักบาตร กูไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมต้องเช้ามากขนาดนี้วะคือทำไมต้องบิณฑบาตตั้งแต่6 โมงวะ คืนนี้ก็นอนเร็วนี่หว่า
เฮ้ยใจเย็นดิวะ เราตื่นสายเองปะ
เออแหละแต่ ทำไมต้องเช้าอ่ะไม่เข้าใจ อุ้ย เห็นไหม
ยังไม่เห็นอ่ะ เอาไปไว้ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วครั้งล่าสุดเห็นตรงไหน
ดูเลยเนี่ย
ไหนวะ หาดียัง
ก็หาหมดทุกที่แล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวจะไม่ทันนะเนี่ย ไหนวะ โอ้ยคุณกี่ตัวแก หาไม่เจออะ
เฮ้ย นี่ไง
ฮะ
เนี่ย เจอแล้ว
เอาแล้วใครไปวางไว้ตรงนั้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอามาเอามานะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิ่งชั่วในดวงใจกว่าเราจะถึงนิพพาน นัสสันตุสัพพทาเยวะ ยัตถชาโต ภเวภเว มลายสิ้นจากสันดานในทุกๆภพที่เราเกิด เตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสัง ละพันตุมา ด้วยอานุภาพนั้นอย่าเปิดโอกาสให้แก่มาร จบแล้ว เฮ้ยแพนเดียวมันจะได้ผลเหรอวะ
อืไม่รู้ดิแต่ก็ต้องลองดูเปล่าวะ
งั้นจะโทรหาอาจารย์เลยเหรอ
อืมลองดูดิเนี่ย
อืมงั้นเดี๋ยวลองโทรดูแล้วกัน
อืม
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะอาจารย์จิวหรือเปล่าคะคือ อาจารย์สะดวกมาทำพิธีให้หน่อยได้ไหมคะ อ๋อ คิวแน่นเลยใช่ไหมคะ อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะอาจารย์เรนายาหรือเปล่าคะ อ๋อค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ได้ว่ะเฮ้ยทำไมไม่ได้เลยวะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ เอาเหี้ยวางสายละ
ทำไงดีอ่ะ เรา ลองทำกันเองดูไหม
ไม่ดีมั้ง
เราทำได้อะเราเป็นถึงลูกนะเว้ยว่าเราน่าจะทำอะไรได้สักอย่างอะ ลองดูเถอะ
มันจะ work เหรอวะ ปิดไฟทำไม แอน
เอา เวลาเขาจุดเทียนใครๆก็ปิดไฟปะวะ
ก็คือมันมองไม่เห็นไงเนี่ย
เอาเปิดก็ได้ อ่ะ อืมไม่เอาอ่ะ
เออ
มันแปลกๆอ่ะ
เออจะปิดก็ปิด อ่ะถือสายสิญจน์หน่อย
อืม
ทำจิตใจให้สงบนะ
อืม
โอเค เดี๋ยวคำนี้อ่านว่าอะไรวะ
ไหน
เนี่ย
ติทันตา
ติถันดิติถันนะโอเค
ติถัน อืม
นี่เริ่มแล้วนะ
อืม
สาธุทูปะทีปะคันธมาลา อัคคีทิคัง พะทุอุ ผัง สุคนธังวรัง อูเชมะ ชิเนกัตวา สิติกัปปะโกติโย อภิรูโปมหาปัญโย ปุริปัญโย ทาเรนโด ปิตกไตยังนิพพานัง ปรมังสุขังพุทธบูชา เตชะวันตาธัมมบูชา ปัญญาวันตา สังฆบูชา ภคะวันตา ตินนัง รัตตานานัง วรังปูเชมะ ยังยังชนะปะทัง ยาติ มิขัง มิลาลัทธาปิโย ลัพพะทะ ปูชิโต โหติสัพพะโพโสภี ภวันตุเต เหี้ยเสียงอะไรวะแม่
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าไป แพ้อย่าไป
แป๊บนึง
แพ้ อะไรวะเสียงอะไรวะ
พิมพ์
อืม
พาแม่ไปทะเลเถอะ
แดดแรงมาก
เป็นไงบ้างครับสาวๆ
แดดแรงมากเลยวันเนี้ยแต่ว่าก็โอเคนะทะเลสวย
สวยอ่ะพาที่ตรงนั้นเลยมานั่งด้วยกันดิแพน่
สวย นี พระอาทิตย์กำลังจะตก
เห็นไหมกำลังจะตกดินเลย
นี่ ชายหาดไม่มีใครแล้วหืม
ใกล้จะเย็นละ
หืมใกล้อะ
อืม
เออโอ้ แม่
จ้ะว่า
เสื้อจี๊ดมากตัวนี้
อ๋อตัวนี้เหรออุ้ยเป็นตัวโปรดของแม่แม่ชอบมากเลย
อืมทำไมไม่เคยเห็นเลยอะแม่
เอ๊ะ
เก็บไว้ดีเหรอ
ใส่ในโอกาสที่ดีๆใช่ไหม
อ่า
อืม
<laughs>
เปรี้ยวเลยวันนี้แม่เปรี้ยวมาก
แม่แหมไม่ได้แม่ก็กลับเป็นสายหน
โอ้ย <laughs> เมื่อยจังเลยชิบ
โอ้ยร้อนอ่ะแพน
เออดิ ก็ตื่นสายมาสายขนาดเนี้ย
ก็ไม่ปลูกอ่ะ
โห ปลุกทีไรขอ15 นาทีตลอด
เออก็จริงนะ
ไง พิมพ์ว่าแม่จะร้อนไหมอ่ะ
ก็คงร้อนแหละแต่แม่พูดไม่ได้ไง
เออ เนาะ อืม วันนั้น เราทำอะไรกันบ้างอ่ะ
โหจำไม่ได้หรอก ขนาดตอนมายังจำไม่ได้เลย
โห จำไม่ได้ ก็ถูกดีจะจำได้ไงอะเมารถตลอดทางเลย
เออเมาเรือด้วยอ่ะแบบโชว์กากเลยอ่ะ
<laughs> ก็กากอะดิ <sighs> เสียดายว่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ดำน้ำดูปะการังเลย
เออเนาะเออได้แต่พายเรือ
ใช่ อืมเสียดาย
แทน
หืม
ไปกันเถอะ
อืม จะไปแล้วจริงๆเหรอ
ลุก
อืม
นั่ง แม่ค้า
ค่ะ
หมั่นไส้ พี่กับแพนจะไปแล้วนะคะ แพนพูดกับแม่
อืม แม่
ขยับมานั่งนี่
แพ นขอโทษนะที่ บางทีแพนอาจจะดื้อไปนิด
ไม่นิดไม่นิดหน่อย
นิดเดียว โอ้ยนิดเดียว
แล้วก็ พิมขอโทษนะคะแม่ที่ บางครั้งก็ดูแลน้องกับแม่ไม่ดีเท่าไหร่
ใช่ เป็นพี่ที่โคตรแย่
เหรอ เหรอ ดูตัวเองบ้างไหมอ่ะ
ใช่ โอ้ยพอพอพอไม่ต้องเถียงแล้ว ยังจะมาเถียงให้แม่ดูอีก
อืม ถ้างั้นไปกันไหม ลุก ไปแล้วนะคะ
อุ้ยอย่าแกล้งดิ
ลุกมาแล้ว
ไปเลยนะ